หรืออาการอย่างอื่นที่ รุนแรงนะคะก็ให้รีบมาพบแพทย์นะคะที่สำคัญนะคะก็คือฉีดวัคซีนไปแล้ว ให้งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะสามวันนะคะเพราะร่างกายของเราจะได้สร้างภูมิต้านทานได้อย่างเต็มที่นะคะร่างกายของเรา พอเหมือนเหมือนวันนี้เรามารับวัคซีนก็เหมือนเรามาทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่นะคะทำความรู้จักกันไว้สักวันหนึ่งเผื่อเราติดเชื้อขึ้นมาเขาจะได้ไม่ทำร้ายเรารุนแรงนะคะ เราถ้าแต่ว่าถ้าท่านฉีดวัคซีนไปแล้วก็อย่าประมาทนะคะต้องสวมหน้ากากอนามัยล้างมือเช่นเดิมเพราะว่าท่านอาจจะเป็นผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการ ท่านสามารถที่จะนำเชื้อนี้เชื้อโควิดไปแพร่ให้ผู้ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเด็กเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องระวังนะคะก็ต้องสวมหน้ากากล้างมือเช่นเดิมนะคะสำหรับท่านใดที่จะเข้าห้องน้ำนะคะห้องน้ำจะอยู่ที่ประตูทางออกนะคะด้านนอกสงสัยอะไรต้องรีบไปหาเจ้าหน้าที่
โอ้ยอยากถ่ายรูปให้แม่เนี่ย
ฉีดวัคซีนเข็มที่สอง
เอาไป
ถ่ายรูปให้แม่แน่
ให้ใบไทยให้ใบไทย ครับครับท่านผอครับ ท่านผอครับเอ่อ วันวันนี้เป็นการฉีดวัคซีนเรื่องราวเป็นไงบ้างครับท่านครับหลังจากที่เราเริ่มฉีดวันที่เจ็ดมิถุนายนเป็นต้นมาตอนนี้ มันมีพิเศษยังไงหรือรวบรวมสถิติเท่าไหร่แล้วครับ
อะไร ยังไง
วันนี้เรา
ก็เราก็ฉีดไปเรื่อยๆนะก็ตอนนี้ก็มีคนที่เขาลงหมอพร้อม เรามีวัคซีนเราก็ฉีดให้กับคนที่ลงหมอพร้อมกับ ชาวบ้านที่เขา เราลงให้เขาอ่ะก็มีตอนนี้ก็ไล่ไปทีละตำบลนะครับตอนนี้ก็เป็นตำบลรอบนอก ในเขตอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะฮะเพราะว่าโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนี่เราดูแลอำเภอเมือง ครับผม
อย่างการสมัครใจเข้ามาฉีด walk in นี่ได้หรือเปล่าครับผม
ไม่ได้ฮะ ตอนนี้ต้องเป็นคนที่ลงทะเบียนไว้เท่านั้น
ลงทะเบียนตรงไหนที่ไหนครับ
ก่อน ก็ลงที่หมอพร้อมกับลงที่จังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมอ่ะ
ครับผม
ก็ลงแล้วล่ะ
<laughs> เอ่อ
นะกับลงที่รพสตทุกแห่งนะฮะที่เขาลงกัน
ครับ
ก่อนหน้านี้ตั้งหลายเดือนแล้วก็ลงกันมาไว้นะฮะ
ครับ
ก็จะเป็นคนที่ กลุ่มเสี่ยงกลุ่มผู้สูงอายุเจ็ดกลุ่มโรคอะไรเงี้ยที่มีโรคประจำตัวนะฮะ
บอกชนิดของ วัคซีนที่ฉีดวันนี้ได้หรือเปล่าครับ
เอาวันนี้เราฉีดแอสตราเซเนกาครับ
ฝากอะไรมาถึงชาวบ้านสร้างความมั่นใจในการฉีดวัคซีนบ้างครับ
ครับก็ ได้ได้ฉีดทุกคนนะครับแต่ค่อยๆทยอยไปนะฮะ ก็จะเราจะค่อยๆฉีดไปเรื่อยๆนะครับ
แล้วมีหลายคนพะวงอยู่ว่าเป็นห่วงเรื่องสุขภาพท่านบอกกล่าวยังไงครับ
สุขภาพอะไรฮะ
เมื่อฉีดแล้วกลัวจะมีกลุ่มเสี่ยงมีการเสี่ยงมากขึ้น
อ๋อก็เป็นเรื่องธรรมดาครับว่าวัคซีนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เป็นของใหม่นะครับทั่วโลกเขาฉีดกันแล้วเนี่ยก็จะมีบุคคลที่มี ภาวะแทรกซ้อนจากวัคซีน ล้านละสี่คนนะครับที่นักวิชาการเขาได้ออกมาบอกกัน ก็ที่รุนแรงนะครับถ้าเกิดไม่รุนแรงก็มียังยังมีเยอะอยู่พอสมควรก็อย่างอาจจะมีไข้มีปวดเมื่อยตามตัวอะไรเงี้ยนะครับ ก็ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเราควรจะฉีดนะฮะเพราะว่าล้านละสี่นี่น้อยมากนะครับ
คือหมายความว่าในที่สุดเราต้องฉีดวัคซีนพวกนี้อยู่ใช่ไหมหรือยังไงครับ
ถ้าไม่ฉีดท่านก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคโควิด โรคโควิดตอนนี้ประเทศไทยเราป่วยประมาณแสนกว่าคน
ครับ
ตายไปแล้วเท่าไหร่ฮะพันกว่าคน
ครับ
อัตราส่วนการตายมันสูงกว่าไง แค่นี้เราก็ตัดสินใจได้ง่ายเนาะ โอเคนะครับ
ครับขอบพระคุณมากครับท่านครับ
คุณอมรรัตน
ฉีดเจ็บไหม ไม่เจ็บนะแหมพยาบาลเขาเก่ง
คุณอมรศักดิ์ รัตนคุณ
ครับ